ป้าป้าป้าอย่าแกงอย่าแกง
ป้าไม่ได้แกง
แล้วใครแกงอ่ะ
พริกแกง
พบกับทีมหอมหวนชวนแกงนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านนะครับ เข้าสู่วิสาหกิจชุมชนของหมู่บ้านหนึ่งนะครับ คือหมู่บ้านคลองสี่หมู่บ้านนี้ครับทำพริกแกงนะครับเลื่องลือมาก วันนี้เราก็จะไปดูกระบวนการทำนะครับ แล้วการแปรรูปของชุมชน และการทำงานภายใต้กรอบของชุมชนทำไงบ้างนะครับ ภายใต้ของโครงการออมสินยุวพัฒน์รักถิ่นนะครับ อยู่ที่มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยนะครับ ถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วนะครับ เราจะไปดูกันครับผม ครับตอนนี้เรามาถึงที่บ้านคลองสี่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูวิสาหกิจชุมชนบ้านคลองสี่ที่ทำเรื่องเกี่ยวกับพริกแกงกันนะครับ ว่าวันนี้จะทำอะไรให้พวกเราดูได้บ้าง แล้วเราจะมีการสัมภาษณ์กันอีกมากมายนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปพบกันด้านในเลยครับผม ครับตอนนี้เรามาอยู่กับผู้นำชุมชนนะครับ ที่บ้านคลองสี่เกี่ยวกับการทำพริกแกงของวิสาหกิจชุมชนนะครับ ผมก็สวัสดีครับผู้ใหญ่ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผู้ใหญ่ช่วยเล่าถึงประวัติได้ไหมครับว่าวิสาหกิจชุมชนพริกแกงของบ้านคลองสี่เนี่ยมันเกิดขึ้นมาได้อย่างไรครับ ผู้ใหญ่ครับ
กลุ่มพริกแกงนี้คือเกิดขึ้นเมื่อปี 2558 นะครับนะเพราะตอนนั้นมีกลุ่มมีโครงการประชารัฐนะครับ
ครับ
เพื่ออะไรกระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากนะก็พอดีมาเรียกประชาคมในหมู่บ้านนะครับ มีกลุ่มแม่บ้านนะครับพูดง่ายๆคือว่าเขาอยากรวมตัวกันนะเพื่อหารายได้เสริมนะครับนะ
นัดกันเลยแล้วคราวนี้มันมาเป็นพริกแกงได้ยังไงเนี่ยครับ
อื่นทำครับ
อยู่ดีมันเอ๊ะมันอยู่ดีมันน่าจะเป็นอะไรต่างๆทำไมอยู่ดีกลายเป็นพริกแกงครับ
พริกแกงของหมู่6เนี่ยนะครับนะคือมีคุณป้าละไมนะครับ ป้าละไมมัจฉานะครับ แกเป็นแม่ครัวเอกเลยของหมู่บ้านนะของหมู่6และหมู่ใกล้เคียงเวลามีงานนี้นะ
ครับ โอ้โห ต้องติดต่อแม่ละไมเท่านั้น
ติดต่อไปเป็นแม่ครัวเอกเลย
โอ้โห
ไม่ต้องทำอะไรแค่สั่งอันนู้นไอ้นี่อันนั้นนะการปรุงพริกแกงเขาเก่งครับขึ้นชื่อเรื่องความอร่อยนะครับนะเขาละ
โอ้โห ครับ ขึ้นชื่อเลย ครับ ผู้ใหญ่เนี่ยน่าจะเป็นผู้ที่น่าจะพอมองเห็นว่ายังมีปัญหาอะไรอยู่ไหมครับ ภายในวิสาหกิจชุมชนที่เรายังมีปัญหาอุปสรรคอยู่
เอาปัญหาคือครับปัญหาที่สำคัญก็คือหนึ่งการทำบัญชีนะเพราะยังไม่ค่อยเป็นกันนะครับนะพวกเราความรู้น้อยเลยนะ
การทำบัญชีนะครับ เพราะว่าแบบ เราก็คืออาศัยซื้อมาขายไปอย่างนี้เนาะครับ
ซื้อมาขายไปครับทำบัญชีคือว่าทำแบบตามเข้าใจของชาวบ้านเรานะเดี๋ยวอย่างก็คือปัญหาอย่างคือแพ็กเกจนะ
เนี่ยก็เลย แพ็กเกจ
แพ็กเกจของเราคือบัญชีมันไม่สวยงามเป็นที่ไม่ มันไงไม่เตะตาต้องใจของคนที่พบเห็นนะครับ
ใช่ครับ
ลูกค้าที่พบเห็นอาจจะไม่
มันยังเป็นถุงอยู่นะพอเราขายกันในชุมชนใช่ไหมครับ
ครับเป็นถุงคือแบบมันอาจจะดูโบราณล้าสมัยไปหน่อยนะครับนะ
ครับ ใช่นี่คือไอเดียของผู้ใหญ่ที่ผู้ใหญ่มีความคิดที่ว่าเราอยากจะต่อยอดของ
ครับ ครับ
พริกแกงของบ้านคลองสี่เราให้ออกไปในงานต่างๆให้รู้สึกว่า
ให้ ครับ ก็อยากให้มัน
แพ็กเกจผลิตภัณฑ์มัน
ก้าวไกลไปไกลกว่านี้หน่อยครับนะครับ
โอ้โหใช่ไหมฮะให้มันสุดยอด
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปริชยาช่องลมกด เป็นตัวแทนของกลุ่มหอมหวน ชวนแกง รู้สึกดีใจที่ได้เข้าร่วมโครงการยุวพัฒน์รักถิ่น เพื่อพัฒนาแพคเกจจิ้งโลโก้ และบัญชีรายรับรายจ่ายของกลุ่ม วิสาหกิจชุมชนพริกแกงบ้านคลองสี่หมู่ที่ 6 ตำบลวังน้อย อำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ
ครับก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับ ทางมหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยนะครับที่ได้มาให้การสนับสนุนนะครับ ร่วมกับธนาคารออมสินนะครับ ในโครงการออมสินยุวพัฒน์รักถิ่นนะครับ ที่มาร่วมกันสนับสนุนในโครงการพัฒนาบรรจุภัณฑ์ และแพ็กเกจตลอดจนสนับสนุนเครื่องซีลสุญญากาศ โลโก้สติกเกอร์ แล้วก็แพ็กเกจต่างๆนะครับนะและบัญชีรายรับรายจ่ายครับของกลุ่มนะครับ กลุ่มพริกแกงบ้านของสี่หมู่6ของพวกเรานะครับนะ ก็ต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับ
ครับกับผมนะครับนายคเชนเพชรวงศ์นะครับตัวแทนกลุ่มหอมหวนชวนแกง ได้ดำเนินการกิจกรรมวิสาหกิจชุมชนพริกแกงบ้านคลองสี่นะครับอำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับได้ร่วมมือกับมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยธนาคารออมสิน กับผมมีความรู้สึกยินดีและกราบขอบพระคุณทางธนาคารออมสินเป็นอย่างยิ่งที่ได้ร่วมมือการจัดโครงการดีๆอย่างโครงการออมสินยุวพัฒน์รักถิ่นที่ได้ให้พวกผมมีส่วนช่วยในการพัฒนาวิสาหกิจชุมชนพริกแกงบ้านคลองสี่ทำให้เราได้เล็งเห็นถึงศักยภาพของชุมชนในการพัฒนาและต่อยอดก็ผมจึงขอกราบขอบพระคุณมาในโอกาสนี้ครับขอบคุณครับ